ให้เจ้านอนหลับตาซะล่ะเอ้ย ไผบ่นอนผีเป่ามายาม ไผบ่หลับแมวเป่ากินตาเด้อ ไผบ่นอนผีบ้ามาเอา ไผ บ่หลับผีเป้ากินไส้ ให้เจ้านอนหลับตาซะล่ะเอ้ย หลับซะเด้อลูกหล้าของพ่อ ให้เจ้านอนซะเด้อ หลับตาซะเด้อล่ะเอ้ย หลับเจ้าหลับเด้อหล่าคำแพง ให้เจ้านอนซะมื้อนี้ นอนดีดีเด้อพ่อบอกให้ หลับเจ้าหลับซะล่ะคำแพง หลับซะล่ะคำแพงของพ่อ ให้เจ้านอนซะล่ะคำแพง ดากแดงแดงของเจ้านั่นนา นอนซะเด้ออย่าดื้อเด้อนาง ให้เจ้าหลับซะพ่อสิไป